ให้ทางออก เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคนเนี่ยเขารู้ละช่องทางการขายออนไลน์มีอะไรบ้าง เขาก็คลายความกังวลละว่าโอเคมันไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครหรอก มันแค่ฉันนี่แหละเริ่มต้นหรือยังแกเริ่มต้นหรือยังแกเริ่มต้นหรือยัง จากนั้นอันที่3ให้ทางออก พวกเขามักจะอยากได้เทคนิค กลยุทธ์ต่างๆเสมอครับ เพื่อทำให้พวกเขาไปสู่ทางลัด เพราะฉะนั้นอันที่3เนี่ยคนต้องการทางลัดเสมอพิมพ์พร้อมกันครับ คนต้องการทางลัดเสมอ ก็ในเมื่อคนต้องการทางลัดก็ให้เขาดิ3เคล็ดลับที่จะให้คุณสร้างตัวตนในออนไลน์ แม้คุณจะเป็นมือใหม่ทำแบบนี้ คุณหรือเปล่าครับที่เป็นมือใหม่ในการสร้างตัวตนใน TikTok จริงๆแล้วคุณไม่จำเป็นต้องเกี่ยวก้อยก็ได้ แต่คุณทำคอนเทนต์ที่เรียกแขกครับ อาจจะเป็นคอนเทนต์ที่ใช้ความ entertain ดึงก่อน การศึกษาดึงก่อนก็ได้ หรือคุณอาจจะทำ challenge อันนี้เป็นต้นเห็นไหมพอเวลาเราพูดคลิปแบบนี้ คนต้องการทางลัดครับ หรือ3เทคนิคทำให้คุณช่อง TikTok โตไวแม้คุณจะเป็นมือใหม่ วิธีการที่ทำให้คุณนะครับเป็นมือใหม่แล้วได้ follow เยอะๆคุณทำคลิปที่พูดถึงคนดูก่อน เช่น คุณอยากให้แม่ค้าออนไลน์เป็นลูกค้าคุณ โอเค คุณก็พูดอย่างนี้นะครับ เช่น แม่ค้าออนไลน์จ๋า คนที่อยากจะสร้างตัวตนใน TikTok ทำแบบนี้ อันนี้คุณพูดถึงเขาก่อน หรือคุณหรือเปล่าครับ เป็นคนที่ตกงาน แล้วอยากจะบริหารจัดการเงินให้ได้ แล้วมีเงินมากขึ้น คุณทำแบบนี้ อันนี้คุณก็บอกเทคนิคข้อ 1 2 3 คอนเทนต์เรียกแขกคืออะไรครับ เช่น คอนเทนต์ที่พูดถึงคนที่เขาดูเรา คนที่เขาอาจจะมาเป็นลูกค้าเรา หรือคอนเทนต์ที่เรียกแขกด้วยความ entertain ยกตัวอย่างเช่นคำพูดที่คุณก๊อปปี้จากไอ้ตัวแผ่นเสียงใน TikTok อะคำพูดที่มันฮิตๆอะคุณก็ใช้บ้าง หรือเพลงฮิตๆคุณใช้บ้าง หรืออาจจะเป็น challenge หรืออาจจะเต้น หรืออาจจะเล่นเอฟเฟกที่โลกกำลังสนใจ challenge เอฟเฟกที่ TikTok กำลังให้กิจกรรมหรือความสนใจ และแน่นอนครับ เมื่อคุณเรียกแขกแบบนี้เขาเข้ามาในช่องคุณ ยกตัวอย่าง คุณอาจจะพูดก็ได้ครับ คุณคิดว่าผู้หญิงหรือผู้ชายทำออนไลน์มากกว่ากัน แล้วคุณคิดว่าผู้หญิงสำเร็จมากกว่า หรือผู้ชายสำเร็จมากกว่า พิมพ์คอมเมนต์มาหน่อยค่ะ อันนี้คือคอนเทนต์เรียกแขก เพราะอะไรครับ คุณกำลังเรียกให้แขกมาอยู่คอมเมนต์คุณ แล้วโต้ตอบกับคุณครับ คุณกำลังทำให้เขารู้จักคุณระดับที่หนึ่งละ ใครเข้าใจข้อที่3พิมพ์3ครับ โอ้วันนี้เนื้อหาแพงจังเลย ใครรู้สึกว่าเป็นประโยชน์ครับ พิมพ์ให้หน่อยครับว่าเป็นประโยชน์